ข้นหวาน2 ออนซ์
แก้วเล็กหรือแก้วใหญ่
แก้วเล็กค่ะ ไม่ตวงไม่ตวง อ๋อแก้วเล็กหรือแก้วใหญ่ของหนูหมายถึงแก้วเป๊กใช่ไหม
อ๋อ
หนูเทไปที่เลข2เลย นมข้นหวาน2 ออนซ์ เพราะว่าถ้า1 ออนซ์มันต้องตวงเรากะไม่ได้แต่ถ้า2 ออนซ์มันมีออนให้อยู่ นมสดค่ะ
ถึงเลขสี่
เลข6
เลขหก
โอเค ก็คนให้เข้ากัน เป็นไงบ้างคะคุณพ่อ นมเสร็จแล้วก็ เอาวางไว้ก่อน ทีนี้เราจะมาทำตัวโกโก้นะคะถ้าเป็นโกโก้ลาวาโกโก้ลาวาคือเราต้องตีเพราะเขาไม่มีสำเร็จรูปมาแต่ถ้าเป็นสตรอเบอรี่เรามีสตรอเบอรี่สำเร็จรูป แต่ถ้าเป็นชาไทยชาเขียวเรามีน้ำชาที่เราทำไว้อยู่แล้วนะคะเราก็จะใช้ตัวนั้นได้เลย นี่โกโก้หนูใส่โกโก้2 ช้อน แล้วก็ นมข้นหวานนะคะ40 ml
อันนี้ก็กดน้ำร้อนปกติ
น้ำร้อนใส่นิดเดียวหนูคนก่อนควงไปเลย คน อันนี้ตีให้เหนียวเหมือนที่เราตีดาโกน่าเมื่อกี้เลยค่ะ จะไม่ได้ ไอ้นี่นะ ไม่ได้ชงเหมือนชงปกตินั่นแหละค่ะ ถ้ายังแห้งอยู่ก็เพิ่มน้ำร้อน เราต้องควง วิปครีมไม่ใส่ช่องฟิตมาเหรอคะ ก่อนเอาออกมาใส่ช่องฟิตมาเหรอ
ใช่ มันแข็ง
มันก็แข็ง <laughs> ต้องใส่ช่องเย็นธรรมดา
เพราะว่าตู้เย็นที่บ้านมันไม่ค่อยดีนะ
เพราะถ้าใส่ฟิตมาเลยมันจะแข็งเลยค่ะมันจะบีบไม่ออก ลองยืดดูค่ะสวย โอเคเอาเนื้อแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะใส่เป็นแก้วยีราฟ น้ำแข็งมา
อันนี้ให้ปื้มกิน เอาให้ปื้มกิน
อะไร
แก้วยีราฟ
ไอ้ นอนแล้วมั้งไปเล่นเกม
ใส่นมก่อนค่ะ ตามด้วยโกโก้ราดขอบ เมนูนี้ก็ขายดีนะคะ ถ้ามีกลุ่มวัยรุ่นเยอะๆ ส่วนใหญ่เขาจะชอบใช่ค่ะ
เนี่ย
มันไปออกบูธที่บางนาที่เซ็นทรัลบางนา โอ้โหตีจน <laughs> ตีมันมาก
มัน
แล้วก็ออกบูธกัน 3-4 วันเขาก็กินทุกวันเลยอะค่ะลูกค้าก็จะชอบ โอ้คนกินกินจริงๆ อันนี้คือโกโก้ลาวา หนูดูเมนูตรงนี้นิดนึงเห็นไหมคะ พวกเนี้ยจะตีเหมือนกันแบบนี้ แต่จะตีแค่ช้อนเดียว นมข้นหวานก็จะเหลือแค่20ก็คือครึ่งหนึ่งนะ แต่ถ้าเป็นแก้วยีราฟเราต้องตี2ช้อน เพราะว่ามันเยอะกว่านะคะ ตีให้เหนียวแบบนี้เลย ถ้าลูกค้าไม่ใส่วิปครีมเราก็จะแค่นี้แล้วก็ปิดฝาได้เลย แต่ตามราคาตรงนี้ก็คือพร้อมวิปครีมอยู่แล้วนะคะ หนูเขย่าให้วิปครีมเขาเซตตัวนะคะ แล้วก็เวลาหนูจะเปิดใช้บางคนบีบเลยค่ะ มันไม่ออก หนูต้องแกะสลักมันก่อน นะคะ แล้วก็บีบ เวลาบีบหนูจ่ออย่างนี้นะ จ่อเข้าไปแบบนี้ นี่ ไปช้าๆค่ะ บีบแรงๆ ไปช้าๆ มันก็จะเป็น ช่อแบบนี้ แต่ถ้าหนูยกสูงก็จะเป็นเส้นเล็กๆ ยาวๆ ก็จะไม่สวยอ่ะ หนูเอาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ จบไปอีกดอกนึง
เออ
ปึ๊บ ไปกดเลยปึ๊บไปช้าๆกดแรงด้วยกด เสร็จแล้วอันนี้จุ๊บกลางเลยจุ๊บกลางใหญ่ๆหน่อย <laughs> ปึ๊บโอเคเขาก็จะดูสวยนะคะถือว่าสวย อันนี้คือโกโก้ลาวานะคะ
น่ากิน
เสร็จแล้วปิดฝาใช้ฝาโดมได้เลย ถ้าขายจริงไม่ต้องวิปครีมหนาแน่นแบบนี้นะ <laughs> เพราะว่าวิปครีมถ้าเราไม่ได้ตีเองอะค่ะอย่างที่หนองก้างปลาน้องเขาจะตีเองอันนั้นนะคุ้มต้นทุนถูกแต่ถ้าเป็นแบบขวดมันแพง
ไม่รู้ ไปเรียกปื้มมาดิ ไอ้ปื้มถ่าย